ครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้แมงกะบี้จะให้ดู ต้น แมงลักนะครับ ที่แมงกะบี้เอามาปลูก ในกระถางนะครับ อ้าวมอมไหมว่าไง เอาไปไหน เนี่ย มอมไปไหนอ่ะนี่ครับทุกคน นะครับ ต้นแมงลักนะครับทุกท่าน ก็มันมันขึ้นเองนะ ผมก็เอามาใส่ในกระถางนะทุกท่านครับ อันนี้ผมก็จะเอา ขี้เลื่อยนะครับใส่ นะครับ จะเอาขี้เลื่อยใส่นะทุกท่าน มันจะได้งามๆนะครับ นี่ครับขี้เลื่อยนะครับ เอามาใส่ นี่ นะครับ